สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ จะพามาดูสเปคของ POCO X สาม NFC ที่เพิ่งเปิดตัวและวางขายกันไปสดๆร้อนๆและเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆณตอนนี้นะครับ ซึ่ง POCO X สาม NFC เนี้ยจะช่วยให้เราส่งข้อมูลเล็กๆน้อยๆ เช่นเบอร์โทรศัพท์ หรือรายชื่อผู้ติดต่อรูปภาพต่างๆนะครับ เพียงแต่เอามือถือทั้งสองเครื่องนะครับ มาแตะกันเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามือถือทั้งสองเครื่องจะต้องมีทางด้านของ NFC ทั้งสองเครื่องนั่นเอง และ POCO X สาม NFC ตัวนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับขุมพลังแรงๆ อย่าง Snapdragon เจ็ดสามสอง จี อีกด้วยสำหรับสเปคอื่นๆที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ มาดูกันที่ขนาดของหน้าจอนะครับ ทางด้านของหน้าจอให้มาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล สำหรับค่าความละเอียดให้มาที่ สามร้อยเก้าสิบห้า พี พี ไอ ถือว่าความละเอียดหน้าจอนี่ค่อนข้างเยอะมากๆเลย โดยมีค่า refresh rate นะครับ อยู่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียว และยังมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น Punch Hole Display หรือจอที่มีรูสำหรับกล้องหน้าอีกด้วยสำหรับชิปเซตหรือหน่วยประมวลผลนะครับ ยังมากับชิปเซตตัวใหม่ของ Qualcomm อย่าง Snapdragon เจ็ดสามสอง จี นะครับสำหรับ Snapdragon เจ็ดสามสอง จี นี้สามารถที่จะรองรับการเล่นเกมได้เลยนะครับสำหรับคนที่เป็นสายเกมเมอร์ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ส่วนของ จี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกราฟิกนะครับ ใช้เป็น Adreno หกหนึ่งแปด มาต่อกันที่ระบบปฏิบัติการนะครับ ระบบปฏิบัติการของ POCO X สาม NFC มาพร้อมกับ Android สิบ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง ส่วน แรม นะครับ มี หนึ่ง ความจุให้เลือกนั่นก็คือ หก กิกะไบต์ รอม มี สอง ความจุนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป นั่นก็คือ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถเพิ่มการ์ดได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ด้วยกัน ในส่วนของกล้องนะครับ ก็ให้มาถึง สี่ เลนส์ด้วยกันนะครับสำหรับเลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ ultrawide สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth sensor สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านั้นให้ความละเอียดมาเยอะมากๆ อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล เรียกว่าสเปคของกล้องแล้วก็สเปคของชิปเซตเนี่ยเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลย ไปดูที่บลูทูธของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ให้มาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง พอร์ตการเชื่อมต่อใช้เป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์และรุ่นนี้ยังรองรับการชาร์จไวถึง สามสิบสาม วัตต์กันเลยทีเดียว มีสีให้เลือก สอง สี สีน้ำเงินและสีเทานะครับ ส่วนราคาที่เปิดตัวมานะครับ ในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรุ่น หกสิบสี่ กิกะไบต์ อยู่ที่ราคา ห หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆของ POCO X3 NFC ที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้ามีข้อมูลอื่นใดในคลิปนี้ที่อธิบายผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ถ้าหากใครชื่นชอบฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ